มันยืนคนเสียงอะไรเก้าว่าอันเนี้ยนะ
เฮ้ยแล้วห้างยังรันเลยเราขาตั้งแต่จังหวะตรงงานค้าไม่มีเลย ค้ามาอยู่ช่วงในสายนี้หมดแล้วทั้ง
ยังไงตาไวจะดู
สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับติดกระจก เหล็กดัดมุ้งลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตามด้วย งานสแตนเลสนะครับ
ตี้
สแตนเลส304นะครับ
ยังที่ทำไมตี้อ่ะ
ผนักพิงนะครับกับช่องกันสุนัขนะครับด้านล่าง
มันจะได้ปัด
ช่างกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ
เรื่องมันจะงอตอนแรกนะ
ตรงไหนไม่เงาชี้นะโดนเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านต้องให้เจ้าของบ้านเช็คด้วย <laughs> ตรงไหนดังๆเอ้ยดูไว้ดีนะ สวยเลยนะครับผม นี่เป็นประตูหน้านะครับผมเป็นประตูบานเปิดบานคู่นะครับ บานหนึ่งจะมีกรลงพื้นนะครับอีกบานหนึ่งจะเป็น บานเดินเข้าเดินออกนะครับแต่เปิดได้2บานแล้วครับผม นี่นะฮะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตะกร้อนะครับแล้วก็สลับด้วยบอลด้านบนนี้ก็จะเป็น
มันมีปัดให้เลย
ใส่อะไรพวกลูกบอลพวก
คือพาคนไม่มีคนได้ดีปัดให้เลยนะ
ใบไม้นะครับผม ใบจันทันนะครับ
ไม่ดีทั้งวัน เจ๊งทั้งไงยุบมือเจ๊งไงจะยืดเลย
พูดกันไป แรงพูดกันไป
ใช่อย่างนั้นกับปัด หัวหรือปัด จะไม่พลาด
หัวดี
ปัดไม่เจ็บหรือ
หน่อยนี่เอาวาบมาก่อน
ไม่เจ็บยาวๆ
ผมที่ต่องานนะครับ 0925704252 นะครับ
ที่คอเลย
อลูมิเนียมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับประตูม้วนนะครับประตูสแตนเลสราวกันตกนะครับ สอบถามราคาได้นะครับผม ประตูรีโมทนะครับบานเฟี้ยมบานเปลือยนะครับ
เอ็กซี่มาเจ็ด
มันนั่งรอเลย
ฝากผลงานด้วยนะครับผม EP นี้
ไหน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
มันร้องไงเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเราไหม